อ่าในวันนี้เราก็ได้มาปฏิบัติธรรมเข้าถ้ำจำศีลเป็นเวลาเจ็ดคืนเจ็ดวัน เพราะฉะนั้นเนี่ยในวันนี้ก็มีผู้ใหญ่ใจดีพี่อาจารย์ดรไพโรจน์รื่นวิชาท่านได้แนะนำให้กับพี่บาสสมรักคำสิงห์และแม่สิตางศุ์บัวทอง แล้วก็พี่บอยและน้องบัวของเรา พี่อาจารย์ดรไพโรจน์ท่านบอกว่าอยากเฮงอยากดี อยากหลุดข้อหลุดกรรม อาจารย์มังกรพาพี่บาสไป เดี๋ยวพี่ไปด้วย ไปเข้าถ้ำจำศีลกันทีนี้ เราก็ได้มาเข้าถ้ำจำศีลถือศีลแปดในวันนี้ก็ถือว่าเป็นบุญกุศลที่ยิ่งใหญ่มาก ทีนี้พี่บาสรู้สึกอย่างไร
ครับผมก็เข้ามาก็ถือว่า ปลอดโปร่งนะครับ แล้วก็ครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับ ได้มาทำบุญใหญ่กันสักทีนะครับ ไม่ว่าเป็นการเคยแต่ว่าเคยได้ยินศีลห้าศีลแปดเป็นยังไง พอได้ปฏิบัติธรรมจริงๆแล้วนะครับ วันนี้อาจารย์ให้ถือศีลแปด
อืม
พอปฏิบัติธรรมจริงๆแล้วนะครับ รู้สึกว่าเป็นความสุขทางจิตใจ รู้สึกปลอดโปร่งว่าใครมีทุกข์ใครมีปัญหาผมว่าบาปกรรมมีจริง แล้วก็ ศีลพระเนี่ยเราสิ่งที่เรามองไม่เห็นเนี่ยจะเป็นเครื่องเป็นยารักษาที่ดีนะครับผมทุกปัญหามีทางออกอย่างน้อยๆสติปัญญาถ้าคิดอะไรไม่ออกมาเข้าทางพุทธพระธรรมพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก่อนทุกแล้วทุกอย่างจะไปได้ดีหมดเคราะห์หมดโศกครับผม
อืม อืม
แล้วแม่สิตางคิดยังไงที่ได้มาร่วมวันนี้ แม่
อ๋อ ความจริงเป็นคนไม่ค่อยได้คิดเรื่องพวกนี้นะเพอเป็นคนเห็นผีตั้งแต่เด็ก
นะครับ
เราคือเราไม่คิดว่าอะไรมีจริงหรือไม่จริงแล้วจากประสบการณ์หกสิบปีเนี่ย ที่เขาบอกว่าแก่แล้วก็เข้าวัดเพราะคนเรามันมีบุญกรรมตั้งแต่อดีตหรือว่า คือคนเราเนี่ยเกิดมาด้วยบุญเก่า
อ่า
กินบุญเก่าหมดมันก็เริ่มแก่ไงก็เพิ่งหันหน้าเข้าวัดกันตอนแก่แต่แม่เนี่ยโดนพาเข้าวัดตั้งแต่เด็ก
ครับ ครับ ครับ
โอ
พอเป็น้เด็กเห็นผี
อ๋อ
สาธุ
พวกซินแสคือ ทางแม่ของแม่เองเนี่ยเขาเลี้ยงให้เข้าโรงเจเข้าวัดตลอด
ครับอืม
แล้วลูกคนจีนแถวพันนกด้วยไง
อืมครับผม
แล้วแม่เขาก็เป็นอุปถากพวกโรงเจตามสวนผักตลิ่งชันเราก็จะชินกับเรื่องพวกนี้
ครับ ครับ คุณคุณ
ที่มาด้วยนี่ไม่ต้องคิดเลยคือมันเป็นมันเป็นสื่อ
ศรัทธาอยู่แล้ว
มันสื่อกันทางเขาเรียกอะไร
จิต
จิตสัมผัส
ทางจิตว่าคนไหนดีคนไหนชั่วแม่คือเราก็จะรู้เราปฏิบัติมาตั้งแต่เด็กแล้ว
อ่าจิตผูกพันอืม
อ๋อแม่แม่มาให้กำลังใจผมด้วยใช่ไหม
ไง ฮะ
แม่มาให้กำลังใจกำลังใจผม
อ๋อไม่ไม่ไม่ได้เกี่ยวกับพี่นะยังไม่รู้เลยว่ามึงอยู่นี่
ไม่ได้
<laughs> ตายคือเราจะหนีพี่สมรักก่อนช่วงนี้เพราะเป็นแรงกระแสเรื่องพวกนี้ก็กลัวเหมือนกันแต่วันนี้หน้าขาวผ่องนะพี่
ไม่ ว่า โอ้ขอบคุณครับ
วันนั้นหน้าหมองมาก
อ๋อแม่แม่มันหรือ
นี่ถ้ารู้นี่มาตั้งแต่วันแรกแล้ว
หรือหรือว่ามีมีใครด่าโดนด่าปุ๊บแม่มาหลบนี่เลยเปล่า
โน
ไม่เกี่ยวใช่ไหม
คือมันเพิ่มพลังค่ะเพราะจะไปตบบางคนที่มันใส่เครื่องเพชรด่าเมื่อวาน
อ๋อ พอดีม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 ีใครด่าแม่ปุ๊บแม่หลบมาถ้ำนี่เลย
เอ้ยไม่เครียดนะเรื่องด่าเพราะเราเป็นคนรู้ว่าคนเราเนี่ยมันถ้าบอกว่าคนเหมือนกันไม่ใช่คนเหมือนคน
ไม่เกี่ยวใช่ไหมอ๋อ อยู่ที่จิตใจ
เออคนมันเหมือนกันที่อวัยวะแต่สำหรับแม่เนี่ยคนมันต้องแบ่งชั้นตามระดับความคิด เราแล้วทีนี้เราก็เกือกกลัวคนไม่ดีติดยงติดยามาเยอะแล้วที่ชวนมาว่าสายนี้แหละที่ฉันเคยอยู่แล้วฉันทิ้งไปไปติดยาจนมาสายนี้จนได้เป็นดารานี่ไง
อืม อ๋อ
สาธุสาธุ
ว่าสายนี้
สาธุนะ
ดีแล้วดีแล้วแล้วแล้ว
ปลอดภัยแน่
ครับ
นึกนึกว่า
พี่บอยพี่พลอยพี่บอยรู้สึกยังไง
ครับผมก็เอ่อเรามาปฏิบัติธรรมที่นี่เราก็รู้สึกทำให้จิตใจเอ่อสงบสงบสุขครับ ตรงไหนที่ไม่ดีเราก็ละทิ้งไว้ แล้วก็ปฏิบัติในธรรมให้เราออกไปเอ่อสู่โลกภายนอกเนี่ยปฏิบัติให้แบบว่าเอ่อส่งส่งเสริมตัวเราให้เจอแต่สิ่งดีๆครับ
อ่าน้องบัวน้องบัว
ทุกคนเลยครับผมขอบคุณครับ
น้องบัวรู้สึกยังไงบ้าง
ค่ะดีค่ะทำเป็นประจำอยู่แล้วค่ะ
อ่าแล้วมีใครด่าแม่สิตางกับพี่สมรักไปเอาข่าวที่ไหนมาพูด
อืม ไม่ข่าวอะไร
ฮะ
ไม่ผมเจอใน
มี
YouTube ไง
เมื่อวานเพิ่งได้
จริงหรือเปล่า
แม่สีตางด่าปุ๊บเสียเช้าเจอเลยผมนึกว่าโดนด่าจากกรุงเทพแล้วมาปักหลักที่นี่
ไอ้เรื่องด่าเนี่ยเราเป็นคนหน้ามึนอยู่แล้ว
ไม่เกี่ยวใช่ไหม ไม่เกี่ยวใช่ไหม
แล้วทีนี้เราก็พยายามชวนพวกแฟนคลับ เมื่อกี้เปิดไลฟ์ถึงสิงห์บุรี เปล่าหรอกนึกว่าจะตามปฏิบัติธรรม แต่ทำบุญช่วยพวกเด็กเด็กเขาก็ทำ แต่ไม่ใช่ที่มันตามแม่นึกว่าเห็นเรานึกว่ามันพวกแฟนคลับมีศรัทธาเนี่ยที่สิงห์บุรีเพิ่งจอดรถกินข้าวทำไมที่ตามทำไมรู้มะหวยแม่ยังแม่นอยู่
ครับ ครับ ตามไป ครับ
เมื่อกี้เลยบอกพวกแม่ค้าที่สิงห์บุรี ว่ากูเลิกให้หวยแล้วนะ ให้ตามมาปฏิบัติธรรมไหว้พระมันก็ไหว้อยู่แต่ไหว้ขอหวยกันหมดเลย
ครับ
<laughs> แต่เมื่อกี้เจอหน้าจะขอหวยเลย
เพราะเพราะ เพราะเพราะฉะนั้นยังไงแฟนคลับให้กำลังใจเยอะนะครับงวดนี้มาเข้าถ้ำนะครับสามตัวตรงพอ
เออ ก็เดินมาได้มาบ่อยแล้ว เจ้ามือจะตามยิงอยู่เนี่ย ไอ้โดบหลบคนด่าไม่หลบเจ้ามือหวยนี่แหละ
อ้าวนะครับ
อืม
ตอนนี้ทำใจให้สงบนะครับ
เนี่ยมาก็
ใสบริสุทธิ์ก่อนเนาะอ่า
อันเนี้ยนะบอกได้เลยว่าบางทีเคราะห์เนี่ยมันแก้ไม่ได้ จะไม่ให้เกิดเลยไม่ได้ แต่การฟาดเคราะห์ที่เขาพูดกันบ่อย การที่มามายืนยันตัว ว่าคืออยู่บ้านก็กินนอนในห้องแอร์ได้ แต่ยืนยันว่า ว่าลูกยืนยันว่าจะเป็นคนดี แม่เนี่ยอธิษฐานที่รอดผ่านข่าวร้ายๆอ่ะ
อืม
ฉันบอกปู่เลยว่าถ้าฉันรวยคนจนจะมีคนดูแลเพิ่มอีกหนึ่งคน
อืมดีมากครับได้
อุ้ยพูดแล้วจะ
อืม
กุศล
ร้องไห้ มัน
อ๋อ
อืม
เกิดขึ้นจริง
ครับ
โดนเรื่องอะไรยิ่งเด้งยิ่งเด้ง
สาธุ สาธุ
อืม
แล้วปีนี้ก็เตรียมอ้วกกันได้นะคะ ขึ้นป้ายบิลบอร์ด
ทำไมฮะ ทำไมฮะ
โชว์แบบโชว์ตอนเนี้ยเขาพวกจีบสาวๆว่าต้องหยุดแล้วเพราะผู้หญิงหกสิบถูกเลือก
อืม
ใครลงทางด่วนอนุสาวรีย์ก็ระวังนะ เร็วๆนี้แหละ เจอแม่ทุกวันสวยด้วยสิ ตอนเนี้ยเขาผู้หญิงแก่ไม่ต้องใครมาด่าอีแก่นี่บอกมาดูแม่สิตางนะ
อืม
มาหกสิบพร้อมฉันสุขภาพดี
อืม
แล้วสุขภาพจิตก็แข็งแรง
ครับ
อย่างเนี้ยมานั่งดูแล้วดูซาบซึ้งในธรรมะ ถ้าอยู่ใกล้ฉันนี่จะต้องหัวเราะกัน
อืม
พยนน้องพญานาคเลื้อยมาหัวร้อนเลยแหละนี่ยังกลัวอยู่เลยเนี่ย
นะฮะ
อ่า
เดี๋ยวฉันมีเลื้อยด้วยนะคืนนี้ตามดูในหน้าเพจอาอาจารย์มังกรดีๆนะคะเพราะแม่เคยจะไปเลื้อยที่ถ้ำที่ลพบุรีมาแล้ว
อ่า
อ๋อครับ
อืมอ่าสาธุนะในครั้งนี้ก็ขอแผ่บุญ
อ้าวสาธุ
กลัว
ให้กับ
ใครใครเลื้อย
อยู่เนี่ย
อ่าทุกท่าน
ฮะ
ใครเลื้อย
ถ้านอนใกล้พี่สมหลักอะฉันเลื้อยแน่
อืม <laughs>
ตายเนื้อแน่นมากเลยพี่
แม่แม่เลื้อยเหรอ ไม่ต้องกลัวครับแม่เลื้อยแม่ขยับตัวเลื้อยผมผมจับขายกขึ้น
เดี๋ยวช่วยเลี้ยงลูกเอาไหม ฮะ
<laughs> ไม่ให้ไปไหน
ไม่มีลูก พวกลูกเมียน้อยเดี๋ยวฉันช่วยเลี้ยง
อ่า อ่า <laughs> อ่า
เลื้อยปุ๊บผมจับขาดึงขาเลย จับ
พูดจริงๆ
อ่า
ขาแม่ยกก่อน
ไม่ได้กลัวอยู่เนี่ยที่จะเบี้ยววันเนี้ย ไม่ได้กลัวเรื่องลำบากหรอกกลัวเรื่องแบบ
อ่ะ
เราคือบอกเลยว่าฉันเป็นบ้าฉันเห็นพญานาคหรือว่า
อืม
อ่า
จะกรีดตาย
ยิ่งถ้ำอ่ะบนบนโขด
อย่างนี้แหละเนี่ยเฮ้ย
อ่าอ่า
หินเนี่ยเหมือนพญานาคเลย
มาแล้วใครเรียกกูมาอีกล่ะ
อ่า
ครับ
นี่เคยแล้วถ้ำอื่นแต่
นี่
อืม
พญานาค เคยไปไหว้องค์ศรีสัตตนาคราช
อือฮึ
กลับมาชีวิตก็เปลี่ยนเรื่อยๆ
อืม
อืม
ไม่รู้จักพญานาคนะเพิ่งมารู้จักตอนสะบัดต่อ
อืม อืมสาธุ
อ๋อครับ
ที่ไปลำถวายได้ล้านสองที่ขอนแก่นน่ะ
อืม
คือไปทำหาทุนเกี่ยวกับพญานาคมาตลอดเลย
อืม อืม
ครับ
เรา ไม่ถูกหวยสามตัวตรงและล่างบนแดกรวบอ่ะ
โอ้โห
อืม
นะครับอ่ะ
ไม่ธรรมดา
สิบเจ้านะ
อ่าเอาอย่างนี้เดี๋ยว
แบบนี้ แบบนี้อย่าให้พลาดนะสาม
อืมอย่า
ก็อยู่
ตัวตรง
ให้พลาดอย่าให้พลาด
ไม่ได้แล้วเจ้ามือตามส่องอยู่เจ้าหวยแม่สิตางศ์มันบอกอันสองร้อย
อ่า
อืม
อ่า
ตอนนี้ไม่ไม่ได้เล่นหวยแล้วนะคะอย่ามาถามเรื่องหวย
อ่า
ฉันกลัว
อ่า
อ่าสาธุสาธุอ่าอ่าสาธุ
อ่าโอเคครับผมสาธุ
มา
นะ
สาธุ
กันเองค่ะ
สาธุสาธุสาธุ
เนี่ยมาแล้วต้องได้วิขนลุกเนาะ
อืมครับ
อันนี้หน้าขาวจริง